สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ช่อง DreamMakerChannel ช่องคนชอบเล่นเกมแต่ไม่ชอบเล่นเอง <laughs> เราก็ยังอยู่กับ น้องกะปิปารานะ <laughs> นี่คลิปที่ 5 แล้วป่ะ โอ้อยู่มาได้ยาวนานนะเกมนี้ถือว่าเป็นเกมมือถือที่ดีนะ <laughs> เพราะว่าปกตินี่บางเกมนะ install เสร็จก็ลบทิ้งเลยนะ ยังไม่ทันจะเล่นเลยคือแบบพอโผล่เข้ามาแบบให้อัปเดตแบบ5กิก10กิกก็แบบโอ้โหอะไรเนี่ยแล้วก็แบบ tutorial ยาวนานอะไรเงี้ยก็จะเลิกเล่นนะยังไม่ทันเล่นก็เลิกเล่นเลยอะไรเงี้ย โอเค เราก็มาดูกันดีกว่าว่าน้องกะปิปลาร้าของเราเนี่ยอัปเกรดไปขนาดไหนแล้วนะอันนี้คือมันติดนะก็เลย มาทำคลิปตอนที่มันติดหลังจากฟาร์มมาแล้วเนี่ยคาดว่าน่าจะผ่านนะ แต่ว่าจะแนะนำวิธีเล่นละกันในส่วนที่ ได้ค้นพบมาเพิ่มเติม ก็เราจะไปดูตรงตัวการปรับแต่งของเรานะ ในส่วนของการปรับแต่งตัวละครของเราเนี่ยนะเวลาเราจะอัพเนี่ยเรากดเข้าไปดูก่อน อย่างเช่นว่าอันเนี้ยมันอัพ status พื้นฐานเนี่ยมันจะได้ Attack กับ Counter Rate มาอะไรพวกเนี้ยนะเราก็ดูก่อนว่าเราอยากได้2อันนี้หรือเปล่าถ้าเราอยากได้เราก็อัพชิ้นเนี้ยไปเยอะหน่อย อ่ะ แต่ในกรณีที่สมมุติว่าของมันอัพแล้วมันเหมือนกันอย่างเช่นว่าแหวนทางซ้ายเนี่ยเห็นไหมอันนี้อัพแล้วได้ Attack กับ Defense ใช่ไหม แต่ว่าทางขวาเนี่ยอัพแล้วก็ได้ Attack กับ Defense เหมือนกันแต่เป็นแหวนคนละวงนะ กรณีเนี้ย ค่าในการอัพอ่ะมันเท่ากันนะเพราะว่าเราอัพขึ้นไปแล้วเราถอยมาได้อย่างที่เคยทำให้ดูนะ ให้เราอัพตัวที่มันบวก2นะคือตัวไหนที่เราอัพเป็นบวก2ไว้อะ status เขาจะไปเร็วกว่าหน่อยหนึ่ง อย่างเช่นกรณีเนี้ยก็อัพบวก2ให้มันเต็มก่อนแล้วค่อยทยอยอัพบวก1ให้มันเต็มตามมาเป็นเลเวล30นะ อย่างด้านล่างเนี้ยไอ แตรใช่ไหมกับลูกแก้วเนี่ยลูกแก้วเนี่ยค่อนข้างจะสำคัญกว่านะก็เลยอัพลูกแก้วเขาเป็นบวก2ก่อน เวลาเราอัพเนี่ย2อันเนี้ยเขาให้ status เหมือนกันก็คือให้ HP กับให้ Defense เหมือนกันเห็นไหมอย่างงี้ ให้เรามาอัพลูกแก้วไปก่อนนะเพราะว่าลูกแก้วเนี่ยเลเวล20เท่ากันมาแต่ว่าเขาได้ 1,800 อันนี้ได้ 1,600 เห็นนะ มันจะเป็นอย่างนี้นะเพราะงั้น วิธีการทำให้ใช้ของเท่ากันแล้วเก่งขึ้นก็คือไปอัพอันที่มันบวกไว้ก่อน แต่อย่างเสื้อเกราะเงี้ยไม่ค่อยสำคัญนะส่วนตัวมองว่า HP ไม่ค่อยสำคัญมากขนาดนั้นก็ ไม่เป็นไรไม่ต้องรีบอัพมัน เสร็จแล้วคราวนี้สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือของสะสมนะของสะสมเราก็ทยอยมาอัพถ้าเราอัพเป็นเซตอ่ะมันจะแรงขึ้นนะ แต่ว่าอันนี้มันขึ้นอยู่กับดวงหน่อยๆสำหรับสัตว์ขี่เนี่ยอัพไปเลยนะไม่ต้องไปงกเพราะว่ายังไงถ้าเราไม่เติมเงินมันก็มีตัวเดียวใกล้จะได้เป็นผีเสื้อบับเบิ้ลแล้วนะอีก2ดาว1ดาวของเขานี่ใช้แบบเป็นร้อยๆอันแบบโหดมากนะอันนี้ถือว่าเป็นของที่หามาอัปเกรดยากลำบากนิดนึง ทุกวันที่เราเล่นเนี่ยเราจะ ได้พวก เพชรมาใช่ไหมให้เรามาในตลาดมืดนะ ช่วงแรกเราเอามาซื้ออาหารสัตว์เลี้ยงก่อนนะแต่ว่าหลังๆอาหารสัตว์เลี้ยงเรามันจะเฟ้อก็ให้มาซื้อเกือกม้านะเก็บไว้ซื้อเกือกม้าทุกวันวันละนิดวันละหน่อยเพราะว่า มันฟาร์มเองยาก ไม่งั้นเดี๋ยวสัตว์ขี่แล้วไม่เก่ง เสร็จแล้วคราวนี้มาดูสัตว์เลี้ยงนะ สัตว์เลี้ยงเนี่ยพอเราเล่นไปจนประมาณครบ7วันเนี่ยเราจะได้เจ้าตัวที่เป็นก้อนเมฆทางซ้ายบนมาเดี๋ยวเปิดให้ดู เป็นระดับปกรณัมนะ <laughs> คือแบบหายากมากนะอันนี้ยังไม่ drop เลยนะเพราะว่าเลเวลของการ drop ยังไม่ถึง พอเราได้มาเนี่ยมันจะ up ได้ประมาณ10เลเวลนะมันไม่มีตัวซ้ำอ่ะมันเลยยัง up ไม่ได้นะเห็นไหมแล้วก็ item ของ สัตว์เลี้ยงเรามันเริ่มเฟ้อละ ตัว ก้อนเมฆแฟลชเนี่ยสำคัญมากนะเพราะว่า skill การต่อสู้ของเขาเรามาดู ปล่อย skill ทุก2 turn นะถือว่าเร็วมากสร้าง damage 160% ของ Attack อันนี้เฉยๆ แต่ว่ามันสร้าง damage เพิ่มเติมอีก 6% ของ HP ฝ่ายตรงข้ามนะ มันตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะคือแบบบางตัวพลังมัน2ล้านเงี้ยตีโป้งเดียว200,000อันเนี้ยคุ้ม ตัวนี้ต้องเอาไปนะเพราะว่าหลังๆเรามีปัญหาว่าเราฆ่ามันไม่ทันมันไม่ใช่ว่าฆ่าไม่ได้นะคือถ้าสู้กันไปสัก50 turn เงี้ยน่าจะสู้ได้อยู่แต่ว่า เกมมันจำกัดแค่ว่าคุณต้องชนะภายใน30 turn ไง มันก็เลยกลายเป็นว่า พลัง damage มันไม่พอนะ เวลาเราพัฒนาหรืออะไรเนี่ยก็ ให้เก็บมาเยอะๆก่อนแล้วค่อยมาลองพัฒนาเลเวลพัฒนาเนี่ยมันใช้ร่วมกันทุกตัวนะก็คือ ไม่ว่าตัวไหนจะกดเนี่ย มันได้เท่ากันหมายถึงว่ามันจะเปิดให้เป็น2แถว3แถวไปด้วยกัน ซึ่งเราก็ up ไปเลยแต่ว่าก็ก่อนจะ up ก็อาจจะมีสัก 2,000 เงี้ยแล้วค่อยมาลองกด up ดูเพราะว่าไม่งั้นเราไปติดอยู่ที่ ค่าพัฒนาที่แบบไม่ดีอ่ะมันก็จะห่วยนะ แล้วพอเราได้อันไหนแล้วเราชอบเราก็กดตกลงไว้ใช่ไหม ส่วนตัวที่2ที่ตอนนี้ใช้อยู่นะ ก็คือเจ้าช้างดัมโบ้ตัวนี้นะดัมโบ้ตัวนี้เก่งมากนะ เพราะว่าดัมโบ้อ่ะเขามีพลัง ที่ทุก3 turn อ่ะเขาโจมตีนิดหน่อยอันนี้ไม่ซีเรียสแต่เขา เติมเลือด 70% นะของ Attack เราอ่ะซึ่งเวลาเราเล่นไปบางทีเรา Attack เรามันจะเวอร์ไงเพราะว่าแบบเรากดเติมพลังโจมตีมาฮะ แล้วมันเติมเลือดให้ทุก3 turn มันได้มากกว่าโล่นะอันเนี้ยค่อนข้างจะดี เพราะโล่มันได้ 10% เงี้ยมันน้อยอันนี้มันได้ 70% ของ Attack บางทีเรา Attack ไป แบบหลังๆบางที Attack เป็นแสนเงี้ยเติมเลือดทีละ 70,000 มันก็จะอยู่รอดได้นะมันอยู่รอดได้ด้วยการเด้งเลือดสู้นะ พูดเป็น ROV เลย ก็จะเอาไปได้2ตัวนะตอนนี้ซึ่งเดี๋ยวพอเราเปิดไข่ไปเรื่อยๆนะตอนนี้ไข่เป็นระดับเลเวล7นะดูด้านล่างเห็นไหม พอมันได้ถึงเลเวล9คราวนี้เราจะเอาสัตว์ไปได้3ตัวคราวนี้โหดเลยเราก็ แต่ว่าศัตรูมันก็คงจะโหดขึ้นอีกนะ แต่ก็พยายามอยู่ เลเวลมันก็เพิ่มตามจำนวนไข่ที่เรากดนะเพราะงั้นน่ะ ถ้าไอ้15ฟองเนี่ยมันขึ้นเราไม่ต้องรีบกดนะไปกดไอ้ที่เป็น35ฟองดีกว่าเพราะว่า มันใช้30ฟองแต่ว่ามันได้35ฟองนะเราก็เก็บไว้งั้นนะไม่ต้องไปรีบใช้อ่ะคราวนี้ มาถึงด่านที่เราติดกันแล้วนะ <laughs> คือติดแบบสู้ไม่ได้จริงๆคือไม่ได้ว่าแบบโดน damage แล้วตายนะมันฆ่าไม่ทัน คราวนี้เราก็ up มาแล้วฟาร์มมาก่อนที่จะเข้าคลิปมาแล้วมาลองดูกันว่าสู้ได้ไหมนะมันควรจะสู้ได้นะถ้ามันยังสู้ไม่ได้อย่างนี้ก็คือโอ้โหมันจะยากไปไหนนะไปกัน ลุยครับ อันนี้โจมตีธรรมดาติดพิษแล้วก็มีดบินติดพิษ เวหาพิโรธ rate นี่ยังไม่ซีเรียสมากนะ บิวอันเนี้ย การโจมตีแบบติดพิษ ค่อนข้างดีนะเพราะว่าเรามีเคาน์เตอร์บ่อยไงฝ่ายตรงข้ามตีมาเคาน์เตอร์ตีมาเคาน์เตอร์เราจะมีโอกาสทำให้ศัตรูติดพิษได้ง่ายขึ้นนะก็ใช้เป็นอันแรก ต่อไป ในเรื่องไม่อ่านแล้วนะมันไม่มีอะไรมันเนื้อเรื่องมันซ้ำๆแหละ พบหอเวทมนต์ หอเวทมนต์เนี่ยเราสำรวจเฉยๆก็ได้หรือว่าจะนั่นก็ได้นะก็ถ้าลองตะโกนเนี่ยเราเข้าไปมันจะได้แบบ ได้ Attack กับ Max HP มานะแต่ว่าถ้าเราเข้าไปสำรวจเฉยๆมันจะได้ Attack 15% นะ ต่อสู้ครับเดี๋ยวดูความโหดนี่ปูดเดียว 80,000 เห็นว่ามันยิงเป็นเปอร์เซ็นต์ไงมันแรงมาก เนี่ย เดี๋ยวลืมปรับความเร็วนี่ หลังๆมันฆ่าสบายนะแต่ว่าคือแบบไอตัวบอสเงี้ยอย่างที่ติดอยู่อันนี้ถ้าจำไม่ผิดเดี๋ยวไปถึง น่าจะเลือด15 ล้านอ่ะคือเลือดมันเยอะมากอ่ะมันฆ่าไม่ทันแล้วแบบ มันเปิดเลือดหนีด้วยนะมันเปิดโล่หนีอ่ะมันสู้ไม่ได้มัน <laughs> ถ้าสู้กันไปสัก 40-50 turn คงพอสู้ได้ ถ้า raid แล้วปล่อยปานกระบี่ทับแล้วมี อันนี้เอา ปานกระบี่มาก็ได้นะปานกระบี่เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะเพราะว่า เวลาเราโจมตีเนี่ยปานกระบี่ธรรมดากับปานกระบี่ raid เอามาให้หมด มันตีโดนตัวหลังด้วยมันจะทำให้เราสู้ง่ายนะไม่งั้นแบบหลังๆบางทีแบบ เราฆ่าตัวหน้ายังไม่ตายสักทีเพราะแบบมันถึกเงี้ย ตัวหลังมันก็ยิงเราใหญ่เลยแล้วตัวหลังบางทีมันเป็นตัว damage นะโอ้โหมันสู้ไม่ได้มันมาแบบเป็นทีมเลยนะตัวหน้าแทงตัวหลังยิง damage รัวๆเงี้ย เห็นป่ะเนี่ยยิงแทบตายกว่าจะตายนะ <laughs> มันถึกอ่ะ ก็ต้องพยายามหน่อย อันนี้เจอ monster นะสู้ให้หมดนะเพราะว่าเราอยากได้ค่าประสบการณ์ ไม่ต้องไปกลัวถ้าเรากลัวมันจะไม่ผ่านนะ ค่าประสบการณ์มันไม่พอ เนี่ยเราเปิดโล่เห็นไหมโล่ไม่สำคัญมากนะแต่ว่าคือต้องมีนะ อ๋อแล้วก็ถ้าได้เจ้า skill ที่เป็น ยิงมีดแบบว่า cooldown กลายเป็น1 turn ก็คือยิงได้ทุก turn นะก็ต้องเอามานะอันนั้นสำคัญมากมันทำให้เรายิงแบบรัวมากในทุก turn สายฟ้าโจมตีปกตินะสายฟ้า2เส้นหนาวเย็นปกติหนาวเย็นปกติเนี่ยถ้าเรามีของไอ้ลูก bubble นะเราไม่ต้องเอามาก็ได้นะมันมีอยู่แล้ว counter raid เราก็มีอยู่แล้วให้เอาสายฟ้ามานะ เพราะว่าสายฟ้าเราไม่มีการโจมตีปกติของเราไม่มี โอเคไปกันต่อ เฮ้ย ฆ่ามันจึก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  นะ damage 50,000นะแต่ว่ามันจะเบาลงเรื่อยๆนะเพราะว่าเปอร์เซ็นต์เลือดของฝ่ายตรงข้ามมันลดลงไง เนี่ยมันก็เหลือ 5,000 เห็นไหม แต่ว่ายังไงมันออกตั้งแต่ turn แรกมันก็แรงสุดอยู่แล้ว ค่อยๆเบาลง ไปครับ เชี่ยวชาญ critical double การโจมตี turn แรก dodge rate เพิ่ม เอา Attack ทวีคูณมานะเผื่อแบบมันได้อัปเกรดมันจะ Attack ทวีคูณ2 turn นะมันจะแรงมาก เอาอวยพรมาเติม Attack ไว้ก่อน เพราะว่ายิ่ง Attack เราเยอะเรายิ่งเด้งเลือดแรงนะตอนที่ช้างมันเติมให้เราทุก3 turn นะขยายร่าง จึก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 ฟาดปุ๊บ อยากได้ปราณกระบี่มันฟาดโดนตัวหลังด้วยมัน จะตายไว ปิ้งเห็นไหมเลือดเราเต็มเกือบตลอดเวลานะ โอเคไปต่อ มีดบินอันนี้ไม่ค่อยซีเรียสนะ Heavy Attack นี่โล่โจมตีปกติอันนี้ก็ได้นะอันนี้ไม่แย่ เด้งเลือดไปมีโล่ไปเราก็ไม่แพ้แล้วนะ ฆ่ามันเฮ้ยนี่ยิงได้ 20,000 โหดจัด ปึ๊บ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  เรียบร้อย ลุยต่อ พักผ่อนได้ 60% เลือด เจอบอสนะเนี่ยไอตัวนี้ไม่ชอบเลยตัวนี้มันแบบเวลามัน raid นะมันจะ stun เราแล้วมีโล่ด้วยนะซึ่งขี้โกงมาก มันทำให้มันตายยากเนี่ยแล้วหลังๆเราแบบ damage มันไม่ทันนะโล่มันเด้งก่อนเนี่ยเห็นไหมมันโล่มันขึ้นมาแล้วแล้วโล่มันเยอะนะ ไอเมฆสายฟ้าเราอ่ะมันฆ่ามันไม่ได้ด้วยนะเนี่ยขนาดเราเด้งเลือดหนีขนาดนี้เรายังแทบตายเลยเห็นป่ะโอ้ยจะตายแล้วเนี่ยอย่าพึ่ง อย่าพึ่งช้างช่วยหน่อยโอ้โหจะแพ้นะเนี่ยไม่ไหวนะเนี่ยรอบนี้ฆ่าไม่ได้โอ้แพ้แล้ว เห็นป่ะ เนี่ยมัน stun เราอ่ะโอ้โห นี่ขนาดปั๊มมาแล้วก่อนเข้ามา ถ้าอย่างนี้เนี่ยเดี๋ยวขอฟาร์มทีหนึ่งนะ <laughs> ขอฟาร์มทีหนึ่งตอนนี้อัพเวลทีหนึ่งเนี่ยต้องใช้เงินประมาณแบบเลเวลละ 5-6 หมื่นมัน <laughs> ใช่ป่าวะประมาณเกือบ 50,000 มั้ง มันเปลืองมากเลยนะมันก็นี่ ดูเด้ขอแบบสมบัติอันใหญ่ได้ไหม โอ้ได้อันเล็ก <laughs> 19,000 นี่ ไม่ได้1เวลด้วยซ้ำนะ ดูความโหดของศัตรูเด้ โหดมากอะคือ damage เราไม่ทันนะเห็นป่ะ เมื่อกี้หลังๆพอมันแบบมันเริ่มนั่นนิดนึงอะแล้วก็อ๋อโจมตีอันที่แบบ ตีแล้วลด rate ฝ่ายตรงข้ามอันนี้ก็สำคัญมากนะถ้ามันออกต้องเอามานะ เพราะว่าจะช่วยให้มันแบบ delay ได้สัก turn หนึ่งก็ยังดีเราจะมีโอกาสชนะมากขึ้นไม่งั้นมันแบบอย่างเงี้ยมันเปิดโล่ตี stun เราเปิดโล่ตี stun เงี้ยเราก็สู้ไม่ได้ มาขอเงินเยอะๆหน่อยไปปั๊มเวลได้สัก2เวลก็ยังดี อยากผ่าน คือบางด่านนี้ต้องติดอยู่ประมาณแบบวันสองวันนะ <laughs> มันสู้ไม่ได้มัน ตีไม่เข้า มาเร็วโอ้โหเพิ่งได้ 40,000 เองอะ 40,000 นี้ที่เป็นช่วงแรกนี่อัพได้30เลเวลนะ ตอนนี้เวลเดียวยังไม่ได้เลย ตรึงตรึงตรึงตึงตึง โหยรอบนี้ถือว่าได้น้อยเนี่ย เอาวะ ปิ้ง ได้มา 57,000 ตึ๊ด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  จริงๆนึกว่าจะ take เดียวผ่านนะเดี๋ยวอัพพลังกัน เนี่ยเลเวลละ 46,000 โอ้ ปวดหัว อ๋อแต่ ที่สำคัญคืออันนี้เล่นฟรีนะไม่ได้แบบว่าใช้การแบบนั่นแต่อย่างใดไม่ได้เติมเงินนะ ไปลองอีกทีนึงเดี๋ยวถ้าไม่ผ่านก็ไปฟาร์มก่อน <laughs> ลุย1 skill ควบคุม rage นี่ไงโจมตีปกติจะฟื้นฟู rage อีก25นี้ดีมากนะ มันจะตี rage ได้รัวๆ อันนี้เพิ่ม rage ของเรานะไม่ใช่ฝ่ายตรงข้าม ไอของฝ่ายตรงข้ามมันจะเป็นลด rage อันนี้สำคัญ เพิ่มให้ Max HP ไป เข้ามา อย่าโหดมากได้ไหม อยากผ่านนะ <laughs> ข้าอยากผ่านเจ้าเข้าใจจิตใจของข้าบ้างไหมฮะ ชึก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  อึก อึ นี่ขนาด The Flash ยิงให้แรงมากนะ นี่ถ้าไม่มีแฟลชนี่แทบไม่ชนะเลยนะ มัน ฆ่าไม่ทัน โอเค ปล่อยอัคนีเธอละหนึ่งลูก ปานกระบี่โจมตีปกติหนาวเย็นอันนี้สำคัญมากปานกระบี่ปกติ เพราะว่าเคาน์เตอร์มันก็ออกนะ เท่าที่เห็นถ้าไม่ได้ดูผิดอะ ตีโชะไม่ออก นี่ชึบชึบ แล้วก็ถ้าได้ไออันที่ว่าตีหนาวแล้วทำให้ attack ฝ่ายตรงข้ามลดก็ต้องเอามานะ เพราะว่าอย่างเมื่อกี้เราแพ้เพราะว่าฝ่ายตรงข้ามมันตีแรงมากนะเห็นไหม พอเราตีให้มัน attack ลดมันก็จะสู้ง่าย ไอเพิ่มพลังป้องกันทุก turn นั้นก็สำคัญมากถ้าได้ก็ต้องเอามา <laughs> มันสำคัญทุกอันเลยนี่วะ <laughs> เฮ้ยคุณสมบัติ ขอเยอะๆ ยังไม่ได้อันใหญ่เลยเนี่ย อันใหญ่ โอ้เดี๋ยอันเล็ก โอ้ย ไม่พอยาไส้ เข้ามาเจ้ากระดูก 43,000ปึ๊บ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 ปานกระบี่ชูนี่ปานกระบี่ต่อเนื่อง เรียบร้อย ตีเพิ่มเลือดนะอัคนีหมุนรอบ เอาเพิ่มพลังไฟดีไหมนะ refresh ดูดีไหม refresh ดีกว่าเฮ้ยได้ของดีขึ้นครับดีมากเลย เชี่ยวชาญ critical rate skill บวก 100% ก็ดีนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราได้เพิ่ม rate มาเร็วขึ้น มันก็จะได้แรงๆหน่อย ถ้าอย่างนี้เราต้องเน้นปั๊ม rate นะ พบหอเวทมนต์ สำรวจ ปิ้งได้ attack 15% เห็นไหม แต่ถ้าเราอยากได้ max HP ด้วยก็ตะโกนเข้าไปก่อนนะ ตีไปนี่นะมันจะได้ rate เร็วขึ้นเห็นไหมนิดนึง ปึ๊บเห็นไหม ตี2ทีได้นะ ปึ๊บเนี่ยอึชโหดจัด แล้วถ้าได้ rate 2ทีด้วยนะ เวอร์มากเลยนะ เรียบร้อย ไปครับ อยากชนะ ฆ่ามันนี่แน่ ฆ่ามันนี่แน่ ชึบ ชึบ ปึ๊บ ปืด <laughs> rate เรายังไม่แรงนะเรายังไม่มีอัพพลังเท่าไหร่ เอาไปกิน นี่แน่ปกรณ์นำ The Flash Basic Combo Rate ไม่ค่อยจำเป็นนะหนาวเย็นโจมตีปกติ Attack คิดเข้า rate เอาเพิ่มความแบบโอกาสทำให้แข็งนะมันนี้ช่วยให้เรารอดตายได้ พักผ่อน ไม่อยากพักผ่อนอยากได้เวล เฮ้ยสู้มันย่ออือยืออืออืออือ อือโอ้โหฟาดดังพลักพลักมันเคาน์เตอร์ได้เห็นไหม เอื้อ สู้มันลุก อือหลบได้หลบได้เอ้ยเนี่ยมัน rage โอ้ยแล้วมัน stun น่ะโอ้ยไม่ชอบเลย stun เราก็เสีย turn นะ โอ้ยเคาน์เตอร์มา นี่ สู้มันเว้ย โอ้ย stun อีกแล้วเติมเลือดหน่อย ดัมโบ้ช่วยด้วยช่วยพ่อด้วยเดี๋ยวพ่อตายก่อนแข็งไว้ แข็งบ่อยๆนะ ถ้าแข็งบ่อยๆเราก็ชนะง่ายเคาน์เตอร์เติมเลือดชนะแล้ว yes เพิ่ม rate ตอนเริ่มนะตีติดพิษ เพิ่ม rate ตอนเริ่มเอา มันสำคัญทั้งคู่เลยนะเอาตีติดพิษดีกว่า มีตีเติมเลือดด้วยก็ดีนะเดี๋ยวถ้าได้ต้องเอามา เพิ่ม damage ไปก่อนนะคือช้างช่วงแรกๆมันเติมพลังให้เราได้มากพอนะ วิญญาณ combo ได้เขา combo ได้สูงสุด2ครั้ง damage มันลดลงนะมันเอาคืนชีพมานะ คืนชีพได้ครั้งหนึ่ง เพิ่ม defense สิครับ ถ้าไม่เจ็บแล้วก็ เราก็ไม่มีทางแพ้สินะ หรือเปล่านะ <laughs> มาเลยโอ้โหเนี่ยขนาดลูกกระจอกตามด่านพลัง3 ล้านไอ้บ้าขี้โกง อย่าเข้ามาเนาะ ข้ากลัวไม่ใช่อะไรหรอก <laughs> ตีติดฟีดหน่อยติดพิษก็ยังดีเนี่ยไม่ฟีดก็พิษ พิษก็แรงนะ ปืดปืด ปุ๊บหลบได้ครับ จึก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  โหยิงไฟลงมาไม่เห็นติดไฟเลยติด burn หน่อยเด เฮ้ยอย่าควงเอื้อ ไม่แน่พลังสายฟ้า โหมาต่อเนื่องเลยเว้ยไม่ให้พักเลย เติมเลือด สู้มัน ฟาดกลับฟาดกลับเป็นไงล่ะเห็นป่ะ ไอ้ปานกระบี่สำคัญมากนะเห็นป่ะตัวหลังมันก็จะตายไปพร้อมๆกันนี่ รอดตายเว้ย ปล่อยสายฟ้า โล่พิโรธได้รับ rate shield เอาอันนี้ ค่อนข้างจะดีนะเพราะว่า rate เราขึ้นเร็ว มันบอกอย่าเข้าใกล้กูเข้าใกล้ครับขับไล่สิครับ นี่ได้ attack เพิ่มมา อย่าไปกลัว เกมนี้ไม่เน้นกลัวนะกลัวมันไม่ได้มันไม่ผ่าน เติมเลือดเติมเลือดปึ๊บ หลบได้แล้วเคาน์เตอร์กลับด้วยนะ <laughs> โหดจัด เฮ้ยฆ่ามันนี่จงติดพิษซะ เฮ้ยจะตายแล้วเติมเลือดหน่อยโอ้โหนี่พลังมึงเท่าไหร่เนี่ยโอ้โหขออีกทีนึง รอดตายบุดบิด โอเคต้องเอานี่แหละตีเติมเลือดนะ เริ่มไม่ทันแล้วต้องตีด้วยเติมเลือดด้วยแล้วก็ไอ้ดัมโบ้ต้องช่วยกันด้วยเนี่ยจึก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 ตีไปเติมเลือดไปนะ <laughs> เนี่ยเคาน์เตอร์ก็ได้เห็นป่ะมันโหดมากเลยนะ ปึ๊บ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  อย่าทุบโอ้โหทุบหน้าสั่นเลย เปิดโล่สู้ เปิดโล่นี่ กันได้ทีเดียวเองว่าแต่ว่าถ้าเติมเลือดเนี่ยมันได้ประมาณ2ทีนะถ้าเทียบกัน โอ้ยอย่าพึ่งเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเติมเลือดหน่อยเติมเลือดหน่อยเติมหนีหน่อยโอ้ย เคาน์เตอร์ อย่าโหดมากเดี๋ยวไปไม่ถึงด่านสุดท้ายเนี่ย เพิ่มพลังไป มา เฮ้ยจึก จึก จึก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 เรายังไม่ได้เพิ่มพลังโจมตีแบบทุก turn เลยนะถ้าได้มามันจะเล่นง่ายแบบสู้ระยะยาวแบบพลังเป็นแสนเงี้ยมันจะเด้งเลือดเยอะด้วย ถ้าได้มานี่ สบายเลยนะ อย่าพึ่งเดี๋ยวตาย เดี๋ยวตายกูบอกว่าเดี๋ยวตายโอ๊ย กูจะตายแล้ว อย่าพึ่งตายโอ้ ไม่อยากแพ้มาถึงขนาดนี้แล้วโอ๊ยอย่าพึ่ง เลท2ทีโอ้โหไม่ตายเหรออย่าโอ้ยเหลือ10,000โอ้ยจะตายแล้ว <laughs> ยิงมีดบินทุก turn dodge เรียกดาบเอามาดาบมาเอา turn แรกเจ็บๆผู้ศิลาอัปเกรด ขอเจ๋งๆได้ rate เพิ่มได้ตีเลือดเพิ่ม เอาตีแล้วได้เลือดเพิ่มดีไหม สำคัญมากเลยนะเนี่ยมันเลือดเราไม่ทันแล้วเห็นไหม โอ้ยอย่าเพิ่งฆ่าหนูเติมเลือดสู้หน่อย ปึ๊บ เติมเลือดหน่อยตีปึ๊บเติมเลือดโอเคแข็งด้วยเติมเลือดเติมเลือดเติมเลือด <laughs> ครึ่งหลอดแล้วเว้ย หมายถึงเราอะเติมมาเป็นครึ่งหลอดแล้ว โอ้ยดัมโบช่วยด้วย150,000โอเค โอเค รอดจากสถานการณ์ มันยิงแข็งอะเวลามันเลทไอตัวนี้มันจะยิงแล้วเราจะติดฟีดนะโอ้ย เติมเลือดหน่อยไอ้ดัมโบช่วยด้วย ฆ่ามัน สู้ได้อยู่นะ โอเคถ้าอย่างนี้ไม่น่าจะมีปัญหานะ เพราะว่าตัวนี้มันไม่เปิดโล่หรือว่าเด้งเลือดสู้เรานะอย่างนี้มัน ก็แบบ เลือดมันก็ลดเรื่อยๆนะ อย่าพึ่งยิงแรงมากเลยเนี่ย โอ้ยแข็งอีกเกือ อือ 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 ฆ่ามัน โอ้ยเหนื่อยเกือ ใกล้แล้วเว้ย540,000จะว่าอย่าเพิ่งตายเติมเลือด <laughs> ตีเติมเลือดเติมเลือดหน่อยเติมเลือดโอ้ยสู้แบบ <laughs> กะปิปลาร้ากูแทบตาย ทำไมกะปิปลาร้ามันชีวิตมันทรหดงี้เฮ้ยขอของดีๆ เฮ้ยนี่ raid 2ครั้งนี่ไงมาแล้ว raid 2ครั้งตาย ฟาดหน้าสั่นปับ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  จัดไป อย่าเพิ่งฆ่านะ <laughs> ขอไปถึงบอสหน่อยจะได้ดูว่ามีลุ้นหรือเปล่า เติมเลือดเติมเลือดเติม raid 2ทีปับปับ เฮ้ย ติดพิษไปซะ โอ้ยยิงเจ็บจังเลยอ๋อโอ้โหตายเลย โอ้โห my god มันบอกเติมเงินไหมเติมเงินแล้วนายจะมีโอกาสชนะนะ โอ้โหไม่ชนะไม่ผ่าน ก็ตามนั้นแหละ <laughs> โอเคแล้วเดี๋ยว คราวหน้าเรามาพยายามกันใหม่นะอย่างที่เห็นนะคือหลังๆอ่ะ มัน ต้องทั้งเลือดทั้งอะไรด้วยแต่แบบสำคัญสุดเลยคือบางทีเรา damage มันไม่ทันนะ ถ้าเป็นไปได้ตอนที่เราอัพสัตว์เลี้ยงอ่ะ ไอ้ตรงพัฒนาเนี่ย ต้องพยายามหาอันที่เป็นแบบเพิ่ม damage ฝ่ายตรงข้ามแบบตีบอสหรือว่าอะไรเงี้ย damage โดยรวมมานะพอดีอันนี้มันไม่ได้ก็ใช้ไปก่อนอันนี้ป้องกันเพิ่มขึ้นนะ แต่ขนาดป้องกันขนาดเมื่อกี้ยังสู้ไม่ได้เลย <laughs> โหดจัด โอเคแล้วก็เดี๋ยวไว้เรามาเจอกันใหม่คราวหน้านะ เพราะงั้นสำหรับวันนี้ก็กะปิปลาร้าทำไม่สำเร็จนะก็ลาก่อย